สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง รัฐผลไม้ซิ่งวิ่งข้ามแดน วันนี้ก็อยู่ฝั่งลาวอีกวันหนึ่ง ก็ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่ารถ จากประเทศลาวเขาดึง ตู้คอนเทนเนอร์ผลไม้มาจากบ่อเต็นจากประเทศจีน แล้วก็ มารับผลไม้จากไทย เพื่อที่จะเอาไปที่บ่อเต็นแล้วก็รถจีนรับไปต่อ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องรัฐผลไม้ซิ่งวิ่งข้ามแดนไปดูเลยครับ ไปกันเลย รถลาวก็ยังสเปคประมาณนี้นะครับรถลาวรถบัสเขา ไปแล้วครับผลไม้ทุเรียน จากไทยมุ่งสู่ บ่อเต็นลาวประเทศจีน สเปคห้าร้อย อันนี้มาจากบ่อเต็นนะครับ ตอนเย็นรถจะ ค่อนข้างใช้ความเร็วก็ต้องรีบทำเวลากัน ช่วงนี้รถเยอะมาก กำลังไป ส่วนทางรถจะเยอะมาก ก็ รีบทำเวลากัน อ้าวไปแล้วครับสุดรอครับ นี่คือชิปปิ้งฝั่งลาว สวัสดีครับผม ครับ ตู้ผักพี่ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปดู รถที่มันไปคว่ำมาเสาที่พิมลศิลป์เมื่อวานตู้คอนเทนเนอร์ เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูสภาพนะเดี๋ยวผมจะเดินข้ามไปดูนะ นี่คือบริษัทแพนด้าหรือบริษัทแพลทินัมนะครับ น้องใหม่นะครับ วิ่ง บ่อเต็นประเทศลาวนะครับ ตรงข้ามกับลาน ดี เอส ลานบริษัทที่ผมอยู่ ลาน ดี เอส ฝั่งตรงข้าม นี่เป็นลานของแพลทินัม ตู้ใหม่ ส่วนตัวนี้ก็ ที่ไปคว่ำที่มนต์สินเมื่อวาน เป็นตู้มังคุด ตู้มังคุดของที่บริษัท บริษัทไหนคง ผมคงไม่บอกนะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของเขา เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่ครับแต่รู้สึกว่าคนลาว ไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บอะไรมาก นะครับสภาพตู้ คือมันลงเขาพิบูลศิลป์ไปแล้วมันจะมีโค้งขวาถ้าคนวิ่งบ่อเต็นจะรู้นะ อย่างผมวิ่งบ่อเต็นเนี่ยผมรู้ ลงไปเลี้ยวขวา เพราะมันไม่ใช่ว่ามันต้องเลี้ยวอยู่แล้วมันบังคับเลี้ยวขวาไปนั่นนะตรงนั้นนะครับมันเป็นทางที่กิ่ว คือแคบ แล้วตอนนี้เขาน่าจะ มาขับใหม่ด้วยไม่รู้จังหวะ แล้วเขาก็ไปหัก พอหักเสร็จแล้ว รถมันก็ ดิ่งลงไป น่าจะพับ คว่ำ ก็เพื่อนๆที่ขับรถผลไม้ขับรถ ตู้เย็นก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ช่วงนี้รถผลไม้จะเยอะมากไม่ว่าฝั่งลาว ฝั่งไทย ที่ เขาก็ตีรีบมารับ ผลไม้จากฝั่งไทย ฝั่งไทยก็ตีรีบก็จะมาส่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่อันตราย ถ้าง่วงนอนก็จอดนอนพักผ่อนกันนะครับ ถึงไม่ต้องจอดนานก็จอดสักสิบยี่สิบนาทีก็ไปได้ยาวเลยครับ อย่างผมผมก็ประมาณนะ นี่ก็มาจาก บ่อเต็น วิ่งเข้ามานี่คือเอาตู้เปล่ามา ตู้เปล่ามาจากบ่อเต็นแล้วก็จะรับตู้หนักจาก บ่อแก้วฝั่งลาวเนี่ยไปบ่อเต็นต่อนี่เป็นรถ สามช่วงครับช่วงแรกคือไทยเอาผลไม้มา แล้วก็มาเปลี่ยนกันที่ประเทศลาว แล้วก็รถลาวลาวจีนรับจากนี่ไปที่บ่อเต็นแล้วก็ ให้ที่ รถจีนที่บ่อเต็นรับไปประเทศจีนต่อ ประมาณนี้ มีแต่พี่ใหญ่ครับสี่ร้อยแรงม้านะเพราะฝั่งลาว มี เขาสูงชันมากครับ ประเทศไทยเราก็ สู้ไม่ได้ครับทุกเขา ที่ประเทศเราเขาสูงชันมาก ต้องสเปคต้องสี่ร้อยห้าร้อยแรงม้าขึ้นไป เมื่อก่อนผมก็วิ่งไปสามร้อยหกเขาก็วิ่งไปนะที่ บ่อเต็นก็วิ่งได้อยู่แต่จะช้าหน่อย ถ้าจะให้ดีก็สี่ร้อยห้าร้อยสแกนเนียวอลโว่อะไรประมาณนี้ครับจะสบายครับ ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆเข้ามา กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ให้พลาด คลิป ใหม่ๆที่ลงไป แล้วก็กดเข้ามาคอมเมนต์พูดคุย กันได้นะครับ ยังไงก็ฝากช่องรัฐผลไม้ซิ่งวิ่งข้ามแดนเลยครับน้องใหม่ รถจะเข้ามาเยอะมากครับตอนนี้ กำลังจะเลี้ยวมาเนี่ยจะเป็นตู้หนัง เข้ามากด กระดิ่งกด Subscribe พูดคุยกันได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับรถ บริษัท ดี เอส อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ส่วนผมถ้าเกิดเพื่อนๆเจอ ที่ฝั่งไทย เจอ ดี เอส ห้าสอง นะครับก็ทักทายก็ได้นะครับเจ้าของช่องรัฐผลไม้ซิ่งวิ่งข้ามแดนชื่อก็ชื่อโดยตรงๆเลยครับชื่อรัฐนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็บีบแตรทักทายกันได้นะครับที่ไปเจอกันข้างทางหรืออะไรที่ในลงหรือ ที่สวนทางอะไรกันทักทายกันได้นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งคันนะครับจะเลี้ยวเข้าไปแพลทินัม รถที่ เอาตู้มาจาก จีนนะครับ ก็ เอาผลไม้จากไทยนะครับไปบ่อเต็น ก็บริษัทดีเอสเราที่ เอาผลไม้ขึ้นมาแล้วก็มาตัดหางให้รถลาว ที่ตมฝั่งลาวเสร็จแล้วก็มาจอดที่ลานดีเอส จอดได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ ส่วนของผมอยู่คันโน้นครับ นั่นนะครับคันดีห้าสองจอดอยู่ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูรถสเปคสี่ร้อยนะครับของ ประเทศลาวนะครับก็คือรถ มาจากจีนทั้งนั้นนะ สี่ร้อย ใหญ่มากครับเท่ากับ เอฟ เอช นะครับบ้านเราครับ เอฟ เอช บ้านเรา แล้วแม่ก็สแกนเนียสเปคนี้ขึ้นเขาประเทศลาว ไปจิ๋วเลยนะครับลากเป็นนุ่นเลย นี่คือลานจอดเจเป้นะครับฝั่งลาวคือลานของ ดี เอส แอล นะครับ นี่ก็อีกคันหนึ่งมาเอากับเจ้าเพิงนะครับ โอ้ไม่ใช่โทษทีเจ้า เพิงไม่ใช่เจ้าเพิงนั่นเป็นเพิงโทษทีนะพี่เพิง รถที่มารับต่อจากน้องเทิงนะครับ ทำไมครับน้องเทิง นี่ตู้นี้เป็นตู้มังคุดนะครับ ตู้มังคุด ไปที่บอเตน รถลาวนี่ ป้าย หลวงน้ำทา สี่ร้อยหกสิบแรงม้า คือรถขนส่งที่ประเทศลาวส่วนมากตัวนี้จีนเขาจะมาเทคโอเวอร์หมด ขึ้นตรงอยู่กับจีนหมดเลย ที่ประเทศลาว มาจากบ่อเต็นนะครับรถ เย็นๆรถพลุกพล่านมากเลย ธรรมดากันนะครับ เดี๋ยวผมจะไหลยาวเพื่อได้ดูได้ชมกันนะ เย็นๆได้ยิ่งเย็นรถยิ่งเยอะ ตามเวลาไป มุ่งหน้าไปบ่อเต็น ครับผม สำหรับช่อง รัฐผลไม้ซิ่งวิ่งข้ามแดนนะครับก็ เพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับ ยังไงก็เพื่อนๆ เอฟ ซี เพื่อนๆชาว YouTube นะครับแนะนำ เพื่อนๆ เข้ามา ติดตาม พูดคุยในช่องของรัฐผลไม้ซิ่งวิ่งข้ามแดนกันด้วยนะครับผม ก็รถทำ YouTube เกี่ยวกับสายงานวิ่งตู้เย็นนะครับ ผลไม้ข้ามแดนข้ามประเทศนะครับ ข้ามมาที่ฝั่งสปปลาวนะครับ ครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็เข้ามากดกระดิ่ง กด Subscribe กดคอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลง ไปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะครับผมครับกับช่องรัฐผลไม้ซิ่งวิ่งข้ามแดนนะครับ น้องใหม่ครับผมครับ สวัสดีครับ